คิดถึงตาเปล่า
ถามยายคิดถึงมากก็โทรหาทุกวันเลยอะ
ทำไรทำไร ทำไร ทำไรอะ
เอาแอปติดตามตัวไปเลยให้
เอปปี้
ทำไรอะ
ตาโหลดแอปไปเลย
เอปปี้
เอฟปี้ทำไร
เอปปี้
โทรหากันอยู่นั่น
ทำไร
เอปปี้อยู่
แฮปปี้อยู่ โอ้น้องเล่นอะไรคะ
โหตู้เย็นเต็มว่ะ
หนีมือ หนีมือ หนีมือ
จะใส่อะไรคะแม่
ใส่น้ำอยู่กับยายไงให้ยายใส่หลอด
อุ้ย
ยายค่ะขอ
แม่ซื้อหลอดมาด้วย
อะไรอ่ะ
อะไรอะลูก
อะไรอ่ะอะไรติดปากหนูอะลูก
อะไรอะเอาอะไรไปดมอีก
เข้า
เอากรรไกรให้แม่
ข้าว
น่ะ
เข้าไหน
หน่อย
มีข้าว
อ๋อปากกับหมูเมื่อกี้ไงเอาไม่หมดอืม
หมู
ใครอ่ะ
ติดฟัน
หมูติดฟันเหรอลูก
หมูติดฟัน
เอายี่หว่าลงมาเฮียลงแล้วเอาเก็บของน้องด้วย ซื้อไฟข้าวโพดมาเบ๊บๆเลย
วิว
เช็ดแล้วเหรอน่ะ
วิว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 
มันสกปรกมาก
วิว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 
บ้านมันใหญ่เกินมันดูไม่หมดหรอก
วิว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 
เดินอยู่ตรงนี้
เอาเก็บแล้วใช่ไหมเก็บเอาน้ำแข็งเก็บมันละลายมันเลยเอา
หัวเราะหัวเราะ หัวเราะ
ปะ ซื้อมา
เฮ้ยเฮ้ย
ลมมันเยอะแล้ว
เฮ้ย
ที่ใส่ขนมอยู่ไหนตะกร้าใส่ขนมอ่ะ
เออ
ไหนไหนไหนใครนั่งเก้าอี้
นี่ว่าไปเอานี่ตะกร้าสีขาวอ่ะ
เฮ้ย
รูอ่ะอยู่ข้างล่างแน่เลยไปเอามา
เฮ้ยเกือบไปแล้วจะหล่นอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อาบน้ำดีกว่าปะมาอาบน้ำกัน
แบบนั้น
ไป อาบน้ำดีกว่า
ไปเอาของเข้าเข้าห้องน้ำ
น้อง ไปเล่นเป็ดไปเล่นเป็ดไปเล่นเป็ดไปเร็วๆอาบน้ำไป
น้องอาบน้ำเลยลูก ไปอาบน้ำ
นอนแล้ว